สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์ไอแลนด์นะครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามช่อง
ค่ะ
King Lanchakorn ด้วยนะคะ
ใช่
สำหรับวันนี้น้องคิงจะพามาทัวร์
กดกระดิ่งด้วย
วันนี้น้องคิงนะคะจะพามาทัวร์แฟชั่นไอแลนด์ค่ะก็เป็นวันสบายๆในวันหยุดนะคะ
ใช่ สบายสบายในวันหยุดไปครับ
ก็อย่างที่รู้ค่ะ
ก็ นั่นแหละ นี่คือลิฟต์นะครับตรงนี้คือลิฟต์ ชั้นหนึ่ง
เนื่องจากบ้านน้องคิงค่ะอยู่จังหวัดชลบุรีนะคะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของชลบุรีก็น่าจะไม่พ้นจากแฟชั่นไอแลนด์
นะครับ โอ้ยใครจะไป ตก โอ้ย
คอมมันน่าจะดีที่สุด
ใช่ครับ
ทำให้จอดรถได้ง่ายกว่าฝั่งแฟชั่นเนาะ
ใช่ครับ ต่อไปเดินไปไป
สวัสดีครับแล้วสอบถามได้นะครับ
เราจะขึ้นลิฟต์กันนะครับ โอเค ไป นี่ชั้น3
เราต้องลงไม่ใช่เหรอลูก
เราต้องลงเหรอ
ใช่เราจะไป ฝั่งแฟชั่นไอแลนด์เราต้องลงนะครับ เราให้
ใช่ บายท่านผู้ชม
ก้าวเลยครับก้าวเลย
แล้วก็
อย่าเก่งมาก
ยาแก้อักเสบ แล้วก็สามสีแล้วก็มียาแก้ไข้แปดไข้ครบแล้วอันนี้ปาเข้าไปชั่วโมงที่13แล้ว ถ้าครบ17ก็รอด แต่17ถ้ามันกลับมาอีกก็ set up ใหม่
เดี๋ยวจะถึงเส้นเหลืองแล้วน้องคิงต้องรีบก้าวนะครับ
พี่ถึง
ระวังด้วยนะครับ อ้าว ไปโอเคเก่งมาก ไปทางนี้เนาะ
ใช่ ขอไปแผนที่หน่อย จะไปแผนที่ Butterfly butterfly ไม่เที่ยว ไป
มุมของเล่น
มุมของเล่น
น้องพิงลองไปดูไหมคะว่ามันมีของเล่นอะไรที่เรา
รีวิวได้
รีวิวได้ใช่ใช่เราลองไปเล่นดูกัน แต่อันนี้มีกล่องดินสอด้วยนะคะ มีอุปกรณ์ สำหรับ
ก่อนเอาไปเรียนนี่คือ
น้องเด็กน้อยที่จะใช้ไปโรงเรียนได้
เด็ก
ไม่จับนะคะไม่จับ อยากจะดูของเล่นอะไรบอกแม่นะคะบอกแม่ก่อน แล้วเดี๋ยวให้พี่เจ้าของร้านเขาหยิบให้ดูนะคะ เราไปดูก่อนว่าเรา สนใจอะไรลูก นี่มีของเล่นเยอะแยะอันนี้มี
หนู
Pop It
น้องหมา
เลือกได้ค่ะ
น้องหมามีหลายแบบนะคะ
น้องหมา
สนใจเหรอ
สนใจ สนใจ
สนใจแบบไหนลูกดูก่อน
ตัวไหนอะคะชอบตัวไหนลูก
เดี๋ยว
อ๋อได้ได้อันนี้เป็นแมวค่ะนี่เป็นแมว นี่เป็นหมาตัวนี้เหรอคะ อ๋อตัวนี้เหรอคะ ตัวนี้นะคะ
น้องคิงได้มาแล้วนะคะ1ชิ้นอันนี้เป็นอะไรครับ
บ๊อบในไหมครับ
โอเคอันนี้ก็มี Skibidi Toilet ด้วยใช่ไหม เหมือนที่พ่อสั่งให้คิงเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่านี้เราไม่เคยเจอนะเนี่ยตอนนี้ Skibidi
คล้ายๆคล้ายๆกับที่บ้านที่เรามีแล้วนะชุดหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูอันนี้ก็น่าสนใจนะลูกเนาะ นี่
ใช่ทีวีห้าหัวอันนี้ทีวีบิ๊ก ไอ้ นี่น่าสนใจทีวีตัวใหญ่
เหรอ
น่าสนใจ
เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะครับ อันนี้เอา Minecraft ไปก่อน นี่ Minecraft วันนี้ได้แล้วหนึ่งตัวหนึ่งชิ้นทำแบบนี้เหรอ Minecraft ทำอย่างเงี้ยนะ โอเค อ่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่น่าสนใจนะคะแต่ว่าตาน้องคิงก็มองของเล่นเลยแต่ว่าจริงๆจุดที่เราจะพามาก็คือเป็นจุดที่เวลาที่ใครมาก็อาจจะมาแวะ ถ่ายรูปได้นะคะตรงนี้ ค่ะ ก็จะเป็น จุดถ่ายรูปนะคะก็จะเป็นรถไฟจำลองนะคะเด็กๆก็ชื่นชอบมากเลยค่ะก็มาถ่ายรูปกันได้ แต่แนะนำว่าเวลาที่เด็กๆขึ้นไปอะค่ะอยากให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงนะคะเพราะว่าจะเห็นว่าบันไดทางขึ้นค่อนข้างสูงนะคะถ้าตกลงมาก็อันตรายได้เหมือนกันเนาะ เห็นไหมคะบรรยากาศเด็กๆก็มาถ่ายรูปกัน น้องคิงก็เคยมาถ่ายแล้วหลายคลิปเนาะ
ยังหาเมนูยังไม่เจอเลย
<laughs> ยังหาเมนูไม่เจอใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้เรามาฝากท้อง
เจอแล้ว
วันนี้เรามาฝากท้องกันที่ร้านยาโยอินะคะ
จาโย จาโชอึ
<laughs> ใช่เหรอ
ของพ่อมาแล้ว
ยาโยอิ เมนูของพ่อมาแล้ว
โอ้ยดูยังกินกับพ่อมีสาหร่ายด้วย
นี่ของพ่อเป็นไงน่ากิน
นี่น่ากินมากเลย เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเมนูของคิงจะเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่ง แหม กำลังชิมของพ่อใช่ไหมครับ อันนี้เมนูน้องคิงนะคะมาแล้วค่ะ ชุดเด็กยาโยอิ ก็จะมีทาท่าซอส มีกุ้งเทมปุระ ใช่ไหมลูก รสชาติเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยตลอดแหละ ข้าวผัดหน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ
ใช่อร่อย
เดี๋ยวถ้ามันหายร้อนแล้วน้องคิงกินให้หมดเลยนะครับ โอเคไหม
ควันยังไม่ขโมยควันหายขโมยแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> คนขโมงเลยเห็นไหมเนี่ย อร่อยไหมครับ
อร่อยครับยังไม่อิ่มเลย
กินหมูเกลี้ยงเลย
หมูหมดแล้ว ต่อไปข้าวผัด แม่ป้อนต่อไปข้าวผัดแม่ป้อน
ได้ครับ เดี๋ยวแม่ป้อนให้นะอันนี้ผลงานน้องคิงนะครับ หมดเกลี้ยงเลย ยกเว้นข้าวผัดนะครับ น้องคิงไม่ชอบกินผักนะคะ แต่ว่าคุณหนูๆที่ชมคลิปน้องคิงก็ต้องกินผักด้วยนะครับ จะได้กินอาหารครบ5หมู่สุขภาพจะได้แข็งแรงนะคะ
ตอนนี้หนูกินวิตามินซีอยู่นะแล้วต่อไปจะเป็นเลือกสมุดให้แม่
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเลือกสมุดกับหนังสือให้แม่กันเนาะ
นะคะ ใช่
วันนี้เราก็ ก่อนกลับบ้านเราก็มาแวะ B2S เพื่อซื้อหนังสือ ใช่ไหมครับ แล้วก็ซื้อสมุดให้แม่ด้วย
เอาอันนี้ไหมแม่
อันไหนครับลูก
อันนี้
อันนี้มันหนังสือผู้ใหญ่นะ
ฝังหนังสือเด็กอยู่ไหนแหละ ฝังหนังสือเด็กอยู่ไหน ฝังหนังสือเด็ก อยู่นู้นเลยเหรอ เธอ อิ่มคุณ เฮ้ย หนูเอาอันนี้กลับบ้านแหละ ให้ยายอ่าน เพราะว่าเอาไม่หาย หนังสือพิกกี้ พ่อซื้อเสื้ออยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ใกล้จบคลิปแล้วนะครับ
อ๋อแบบนี้มีสีเดียว อ๋อ
กล่องมันน่ารักมาก สวัสดีครับ วันนี้จบคลิปแล้วนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แชร์แล้วกดกระดิ่ง
ให้น้องคิงด้วยนะคะ
กดไล ค์ กดคอมเมนต์